Super Mario Bros. The Movie ให้เสียงภาษาไทยโดย Junior Clip Ha Studio
ว้าว นี่ฉันอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย
โอ้มีหมูตัวใหม่มาแล้วสิ
อย่าไปสนใจเลยมันน่ารักแต่ว่า
เราต้องหาทางออกจากที่นี่
แกหนีไปไหนไม่ได้หรอก สิ่งเดียวที่แกทำได้คือนอนรอความตาย
โอ้อย่ามาล้อเล่นกันนะเว้ย
กองทัพของข้าคุปบากุมบ้าและตัวแหลมๆช่างมันเถอะ เราจะไปถล่มอาณาจักรเห็ดกัน
เจ้าเบลเซอร์มันบุกมาแล้ว
ผมไม่กลัวหรอก ผมจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยน้องชายของผม
เราจะช่วยเขาออกมาให้ได้
ไฟลุกท่วมแล้วเว้ย
ไปกันเลย
หลังเราของเองนะเฮ้ย มันสุดๆไปเลย
โจมตี
มาจบเรื่องนี้กันดีกว่า
เฮ้ยเอาลูกโป่งไปเด้ โอ้โอ้โอ้เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรก่อนหลังเฮ้ยอะไรพ่อแม่ ยิงแน่เฮ้ยไม่โดนได้ไง
Super Mario Bros. The Movie ห้า เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์